แรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนม ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะวันเวลาทำให้ผ่านการเจรจาผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอ๋อบางทีผมแย่ชอบทำตัวหน้าถีบผมน่ะชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีกผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าบีดมือขวาผมจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติกเอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีกผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมาก่อนในฤดูของ winter ผมไม่ได้หล่อเหมือนกับจัสตินบีเบอร์แต่ผมน่ะสามารถที่จะพาเธอไปดินเนอร์แล้วก็พาเธอไปเพชรอย่างที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์รถธรรมดาถึงมันไม่ใช่บีเมอร์เอาที่แค่เราเข้าใจไม่ต้องใช้หรอก inner ผมมีความสุขจนตาแตกอยากจะมีเธอไว้ในยามแก่ผมไม่เคยที่จะอดยิ้มเอาความเครียดทั้งหมดทิ้งลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ด้านในงานแต่งคนไหนไม่เจอก็ทรมานแหละบางวันผมต้องตาแฉะเพราะว่าคิดถึงคนที่เคยตามแต่ไหล่ผม เทโค้กใส่ผงเธอไม่ต้องทำงานก็ได้แต่เธอต้องน่ารักใส่ผมในทุกๆวันใหม่
มากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจก็คือเธอ